สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเด้อซุปหน่อไม้ง่ายๆซุปบ่ใส่ปลาค่ะ ซุปเพียวๆใส่งาแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว <coughs> แต่แซ่บบ่กับข้าวเฮาวันนี้ นี่เลย ส่วนข้าวเราก็นึ่งเรียบร้อย นี่เลย ไมโครเวฟเหมือนเดิม จัดเวทีก่อนจ้า ภูมิแพ้เล่นงานแล้ว คันดังแงกๆน้ำมูกน้ำตาไหล หน้าเริ่มเป็นผื่นแล้วแซ่บคำโตๆเหลือใจแขวเจ้าของเด้อพี่น้องคันเงียบๆอยู่นำคอนำจมูกนำหูแซ่บบ่หาแต่ใส่ปลาทูซุปบ้านๆก็แซ่บพี่น้องเอ้ยมันจะได้ต้มผักกินอีหลีพี่น้องยำลงไปถึงตั้งเหงือกทั้งสองขาวเลยกัดพริกฮ้อนท้องวับๆ หน่อไม้ส้มก็อยากเลย บ่มี ไปจอบอยู่ เมื่อแน่พี่น้องเขากลับมาจากเมืองไทยแล้วเขาอาจจะสั่งของมา เดี๋ยวสิไปเบิ่งจักมื้ออยู่ ฮ้อนครับ ข้าวก็ได้ 4-5 นาที เดี๋ยวกินโลด บ่ต้องนึ่ง กินบ่ได้แข็งกันมัน เริ่มมีบุญบั้งไฟแล้วเนาะ บัดเนาะ เริ่มแต่เดือนนี้แล้ว บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟยโสกะเดือนนี้แล้ว เดือนพฤษภานี่แหละ บุญบั้งไฟสวนพญาแถน ยโสธรกะบุญบั้งไฟโก ช่วงขนาดขาแม่เนาะ ที่พี่น้องฮู้จักกันว่ายโสเนี่ย ต่อมาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแลนด์มาร์ค เป็นขี้คันคากใหญ่ สวนพญาแถน นางไอ่ แห่นางไอ่เนาะ ขอฟ้าขอฝน เป็นบ่แม่นนิทานดอก มันก็สิเป็นประวัติศาสตร์ปรัมปราแหละ เพิ่นเว้าสืบต่อกันมาเนาะ ตอนนี้มันกำลังติด ช่องเชาไปไหน เพิ่นพาไปเบิ่งบ้านเก่า บ้านโบราณ ทางภาคเหนือ ได้ฟังเรื่องประวัติศาสตร์ บ้านไม้ บางหลังก็ยังมีลูกหลานอาศัยอยู่ ก็ให้ข้อมูลเนาะ มักเบิ่ง แต่ว่าเบิ่งขาดบ่ได้เลย น้องเพชร น้องพลอย ลูกบอย ศิริชัย เด็กน้อยวาสนา มีวาสนา ผัดเลี้ยงดีเลี้ยงง่ายนำเนาะ ฮู้ความเนาะ บัดท่านจะจังคือกันค่ะ หน้าตา คือพ่อกับแม่ผู้เลี้ยง พี่น้องเอ้ย หน่อไม้กระป๋องหนึ่ง กัดพริกไปครึ่งหน่วย ใส่ปาดปาด กินบ่ได้คือเก่าแล้ว ท้องไส้นะ คือพ้อตอนแข้วดี ยำจานกรอบกรอบกรอบ สมใจอยากคักแน่ แค้นมัน แค้นเขา เบิดสมอยาก กินน้ำลงไปรู้สึกตึงท้อง แจ่วนี่ยังมันเย็นได้ใจเนาะ เย็นสะใจดีเนาะ ลอกมาจากข้างนอก โอ้ย คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง กินน้ำลงไปแอ่นแน่นอิ่มเลยแบบนี้ เหลือใจผัก โอ้ ขอให้ เหลือแต่ผักกินบ่ได้ ยำบ่ได้ เลยลวกก่อน ไปแล้วจ้า แล้วแต่ใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ